สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับ นะผม คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะผม สำหรับมันสำปะหลัง ตอนนี้น่าจะ ตอนนั้นผมปลูกเนาะ น่าจะได้ 7 เดือนกว่าๆ พี่น้องครับ 7 เดือนกว่าๆ นะครับผม กับมันที่แปลงทดลองปุ๋ยนะครับผม เป็นทดลองปุ๋ยสูตรที่ว่าผมบอกว่าสูตรลงโตที่ว่าผมสิเอามาทดลองบวกกันนะครับ แล้วก็เอามาลองเบิ่งนะครับผม มันก็เป็นปุ๋ยสูตรไร่ละ 20 บาทที่ผมไปใส่อยู่กับไร่กับไฮ่นะพี่น้อง ที่ผมไปใส่กับไฮ่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับผม กับมันน้อยนะครับผม แต่ว่าตัวนี้คือตัวแปลงทดลองนะครับผม บ่แม่นแปลงดอก แค่แบบสองร่องยาวๆ นะครับผม ก็คือเอาปุ๋ยสูตรตัวนี้นะ มาลองพ่นแค่สูตรนี้สูตรเดียว ฉีดพ่นสามเทื่อนะครับผม แล้วก็เป็นมันที่ผ่านแล้งเนาะพี่น้องเนาะ แล้งแบบแล้งจัดนะ แล้วบัดนี้ดินก็ดินเหนียวแข็งพร้อมนะครับผม ผมก็มาปลูกไว้ ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง คือสิได้เวลาแล้ว เพราะว่าผมปลูกไว้อยู่ในนาอยู่หม่องเฮ็ดงานพี่น้อง ตรงนี้นะครับ ในนาหม่องครับ ได้เวลาที่จะเอาออก เพราะว่าสิพากันลงนาในกองร้อยแล้วนะครับ ก็เลยมาเบิ่งพี่น้อง ว้า เบิ่งส้นสูงนะครับ เบิ่งนะครับ สองแถวนี้ อ๋อ นี่แหละ พาพี่น้องมาเบิ่ง เพราะว่ามันก็ฮกเนาะ แล้วเพราะว่าผมก็บ่ได้มาเบิ่งแล้วเนาะ แปลงทดลองก็ไปเฮ็ดในไฮ่เบิดแล้วนะครับผม สำหรับปุ๋ย อันนี้ก็รอดึงออกอย่างเดียวนะครับ ถอนออกนะครับผม เพื่อที่สิเบิ่งว่าทดลองปุ๋ยนะครับ ตอนนั้น ตอนนี้ต้นนะครับ สูงอยู่ที่ก็น่าจะประมาณ 2 เมตรนะครับผม 2 เมตรน้อยๆ 2 เมตร 10 นะครับผม ลำต้นสูงสำหรับมัน อันนี้มัน 7 เดือนกว่าสิเข้า 8 เดือนนะครับ 7 เดือนกว่าสิเข้า 8 เดือน ประมาณ 7 เดือนละนะครับผม เพราะว่าปลูกตอนสุดท้ายของฝนนะครับผม สุดท้ายของฝน เอ้ย บ่แม่นสุดท้ายของฝน ช่วงหลังอีกประมาณเกือบเดือน 12 แล้ว นี่ก็เดือนมิถุนา เขา กรกฎาวันที่ 1 เนาะ มื้อนี้วันที่ 1 กรกฎา ก็ 6 เดือน 7 เดือนละพี่น้อง 7 เดือนนะครับ มันต้นนี้ 7 เดือนน้อยๆ นะครับ ก็มาเนี่ย สูตรปุ๋ยที่ลงโต เบิ่งลำต้นพี่น้อง อันนี้ผมฉีดไปแค่สามครั้งนะครับ โอ้ มันซูมจังเลย ผมฉีดไปแค่สามครั้งพี่น้องเบิ่ง สูงนะครับเนี่ย นี่ผมยืนนะครับ ก็โอเคเนาะ 2 เมตรกว่าๆ พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมยังบ่ได้เตรียมตัวที่สิมาถอนดอก เดี๋ยวสิดึงให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นพุ้นละ ผมสิเอาแนวถอนมา เพราะว่ามันมีแค่สองแถว ก็ตีแล้วคร่าวๆ ประมาณ 80-90 ต้นนะครับผม ประมาณเกือบ 100 ต้นนี่แหละ 80-90 ต้น เดี๋ยวสิเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิดึงให้เบิ่งจากหัวหนึ่ง เพราะว่ามื้ออื่นผมสิเตรียมนะครับผม สิเตรียมไอ้ ไอ้แมคโครดิ เขาเอิ้นแมคโครงัดนะ แมคโครงัดมัน มาเบิ่งหัว มื้อนี้ว่าสิเบิ่งจากไอ้เหง้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเหง้าในๆ นี่ล่ะ มันค่อยจั่งสิบ่ฮ่ม มันค่อยจั่งสิบ่ฮ้อน เพราะว่าสิดึงขึ้นไว้นะครับ นี่นะครับผม ก็สิพาเบิ่งไอ้เหง้านี่เนาะ เหง้านี่ลำงามๆ พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นใบหยิกนะครับผม มันจะเป็น อยู่ในนี่มันจะมีก้านแดง ก้านแดงกับไอ้เกษตรศาสตร์ผสมกันนะครับผม ผมก็เอาลำมาปลูกมาผสมกันละนะครับผม ก้านแดงนะครับผม เบิ่ง ตัวนี้สี่ แต่ว่าเหง้านี่บ่รู้ว่าใหญ่ดีบ่นะครับผม บ่รู้ว่าเหง้าเขาสิใหญ่ดีบ่เนี่ย เนี่ย ก็ขึ้นมาประมาณนี้ล่ะ นี่ อันนี้คือต้นแม่เขานี่ ต้นแม่ พี่น้องเบิ่ง ลำต้นแม่ที่เอามาปลูกนะครับผม ขึ้นมานี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม สำหรับเหง้าต้นนี้ เดี๋ยวผมเบิ่ง ต้องเบิ่งแบบว่าเฮาสิไปสร้างได้สมบูรณ์ดีปานใด เดี๋ยวไปเบิ่งต้นนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งต้นนี้ เอาเบิ่งต้นนี้ดีกว่าพี่น้อง นี่ เฮาเบิ่งต้นนี้ดินะครับผม ต้นนี้ผมเคยออกคลิปไปแล้วนะครับผม ตอนพู้นละ แล้วก็คือออกคลิปติดตามตอนเขาอายุ 4 เดือน ตอนนั้น โอ้ 4 เดือน แบบแล้งบ่ค่อยเจอฝนนะ บ่เจอฝนเลยล่ะไป ตอนนั้นเนาะ ผมก็พาเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเฮาเบิ่งเลยคลิปเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผม เนี่ยเด้อพี่น้อง เหง้าก็โอเค ถือว่าพอดี พอดีเลยล่ะ ถ้าเฮาไปเฮ็ดอยู่มันในไฮ่นี่ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะนะครับผม คิดว่าน่าจะได้ประมาณเหง้าประมาณนี้ สิพอดี อันนี้เป็นมันก้านแดงนะครับผม ก้านแดง เดี๋ยวเฮาเบิ่งกันนะผมว่าสิเป็นได เดี๋ยวผมดึงก่อนเด้อครับพี่น้อง ครับผม ผมก็ดึงนะผม ดึงพอขึ้นไว้ซื่อพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาลูบเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ดึงขึ้นไว้ซื่อๆ นี่มัน 7 เดือนนะครับ 7 เดือน โอ้โห พี่น้องเบิ่งหัวนี่ เบิ่งครับ อื้อหือ โอ้โห พี่น้องเบิ่ง ป๊าด ใหญ่เลยเนี่ยพี่น้อง มันใหญ่อีหลีเลยนี่นะครับ เบิ่งกันว่ามันสิมีจักหัว โอ้ ได้ส่ำนี้ถือว่า ผมบ่แม่นว่าถือว่าเลย มันดีมากเลย เพราะว่ามันแล้งอะพี่น้อง ตอนปลูกนะ ได้หัวออกมาได้ พอได้มีหัวอยู่เด้เนี่ย เบิ่งครับ ผมว่าดีเลยล่ะ ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม สำหรับหัวได้แบบนี้ โอ้ เมื่อยเลย ดึงบาดเดียว เดี๋ยวนะครับ ใจเย็นๆ พี่น้อง เบิ่งกัน เว้านำกันไปเรื่อยๆ เนาะ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ดีฝนตกพี่น้อง โอ้ หอยอิหยังมากินเนี่ย บ่แม่น หอยหัก เพี้ย หัวหัก อื้อหือ หัวนี่เสี้ยว เสี้ยวมาพี้เฉย เอา นี่คร่าวๆ พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับ ป๊าด สุดยอดเลยครับ นี่ยาวไปอีกด้วยนะครับเนี่ย โห สุดยอดเลยครับผม เนี่ยพี่น้องเบิ่งนะครับผม มันสำปะหลังอายุ 7 เดือนนะครับ 7 เดือนผ่านแล้งนะครับผม สำหรับปุ๋ยสูตรที่ลงโต เบิ่งพี่น้องเบิ่งหัวนี่ พี่น้องเบิ่งหัวนี่ครับ บักอย่างยาวเลยพี่น้อง พัว ยังไปได้อีก โอ้ เบิ่งครับ ยังไปได้อีกเด้นี่ แต่ว่าเอายังบ่ดึงออก โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง โห เลยเหรอครับผม ถือว่าผ่านสำหรับปุ๋ยสูตร งบ ผมก็สรุปงบแล้วเป็นปุ๋ยสูตรไร่ละ 20 บาทนะครับผม เป็นปุ๋ยสูตรไร่ละ 20 บาทแล้วพี่น้องเบิ่ง 7 เดือนนะครับ 7 เดือนได้แบบนี้เลย พี่น้องครับ ผมว่าผ่านๆ แล้วพี่น้อง มันผ่านอยู่ แล้วต้น ลักษณะต้นเนี่ยส่ำกันนะครับผม ส่ำกันไปเป็นแถวจังซี่เลย นี่คือเขาเสมอกันไปเบิดเลยนะครับผม ถ้าเฮาไปเฮ็ดมันในไฮ่แล้วได้เหง้าแบบเนี้ยพี่น้อง อันนี้ได้หลายโลอยู่ ประมาณ 6-7 โลเนี่ย ผมเบิ่งแล้วประมาณ 6 ถึง 7 โลนะครับพี่น้อง เบิ่งในกล้องผมบ่รู้ว่าเบิ่งใหญ่บ่ใหญ่ แต่ว่าเบิ่งด้วยตาเปล่าแล้วก็จับนี่ใหญ่ ประมาณ 6 ถึง 7 โลเลยนี่ แล้วมันยาวพร้อมพี่น้อง น้ำหนักดีอีกต่างหาก เบิ่งนะครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งนะครับ ต้นเสมอกันไปเบิดเลย ลำต้นส่ำกัน อวบใหญ่คือกัน ผมก็ว่า ถ้าเฮาไปเฮ็ดอยู่ในไฮ่แล้วได้แบบนี้ กับสูตรปุ๋ยแบบส่ำนี้ แล้วได้แบบนี้ ผมว่าเฮาประสบผลสำเร็จพี่น้อง ถ้าเฮ็ดได้นะ คือเวลาเฮาไปเฮ็ดอยู่ในไฮ่ ผมก็ตอนนี้นะ คือมันเฮ็ดยากอีหลีครับ เฮ็ดให้เสมอกันเบิดทั้งไฮ่ สมมุติว่าเฮ็ด 5 ไฮ่นะ แปลง 5 ไร่เนี่ย เฮ็ดให้เสมอกันเบิดนี่มันเฮ็ดยากมากเลย ให้ต้นส่ำๆ กันเบิดเลยเนี่ย มันเฮ็ดยากมาก แต่ว่าตอนนี้ผมก็ต้องใส่ใจอย่างคักเลย ผมกำลังทดลองเฮ็ดอยู่ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือกันไปนำกันละ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็พยายามเฮ็ดอยู่ เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พามาเบิ่งนี่ก่อน เดี๋ยวผมสิได้ไอ้แมคโครแล้วก็เตรียมถุงปุ๋ยมาใส่หัวเขาไป ไปจำหน่ายนะพี่น้อง <laughs> ไปจำหน่าย พอจำหน่ายอยู่เด้นี่ ได้อยู่เด้เนาะ เป็น 100 ต้นเด้ จั่งผมว่าเนี่ย ต้นละเหง้าละ 6-7 โลนี่ก็ได้หลายอยู่นะครับผม เอา ครับ ถ้ามีอิหยังก็เป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับผม ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ คลิปนี้จ่ากุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับผม